ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube อีกคลิปนะครับ นี่ก็จะทำการเปลี่ยนสายแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ผมหย่อนสายหมดแล้ว นะครับหย่อนให้มันหย่อนหมดเลยนะครับ หย่อนให้มันแบบว่า มันจะเป็นตึงๆ ไม่ตึงอ่ะ นะครับ แล้วก็ เอานิ้วงัดตรงนี้ขึ้นมานะครับ มองเห็นไหม นี่นะครับ มันก็จะออกง่ายๆ ก็คือหย่อนไปเลยนะครับหย่อนลงปลายมัน กล้องก็ไม่ นี่นะครับหย่อนตรงนี้เลย นะครับ หย่อนไปเนี่ย ตอนนี้ก็คือหลุดแล้ว นี่นะครับก็ออกมาแล้วนะครับ ตอนใส่ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับก็ แค่ ยัดนิ้ว ยัดมันลงไป นี่นะครับเอานิ้ว เล็บมือจิกนะครับจิก ประมาณนี้ครับก็จะเจ็บนิดนึงนะครับ นี่นะครับออกแล้ว จิกแล้วก็เขย่ามันนิดนึงนะครับ นะครับ ทีนี้ก็ ตรงนี้นะครับ หย่อน หย่อนให้หมดนะครับ ตรงนี้ก็ดึงออกประมาณนี้นะครับ จับยก จับรูดมาแล้วก็ยกขึ้น ตรงนี้มันยังตึงอยู่ หย่อนอีก ก็เป็นอันเสร็จนะครับอันนี้ ระวังนิดนึงนะครับมันจะเข้ามือได้ เพราะมันเล็กมาก มันเป็นยังไง เป็นยังไง เป็นยังไง เดี๋ยวยังไงผมขอเอาออกก่อนนะครับ โอเคนะครับ ออกหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ เราจะมาใส่สายนะครับ ก็ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสายไหนอยู่ยังไงนะครับ ในคู่มือเขาก็มีบอกนะครับ ว่าสีแต่ละสีเนี่ยใส่สายไหนนะครับ ก็จะเป็น red black green นั่นแหละ ตามนั้นแหละ <laughs> นะครับ แล้วเรามาลองใส่ ตามสี สีนี่ดูจากไหน ดูจากหัวของสายที่เราซื้อมานะครับ ก็จะเป็นนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ดูตามสาย แล้วก็ใส่ ถ้ามองจากที่ผมตรงนี้เนี่ยคือ สายที่ 6 นะครับ จะเป็นอยู่ข้างบนนะครับ ในลักษณะนี้จะอยู่ฝั่งนี้ พอเราดีดฝั่งนี้นะครับ นี่จะเป็นสายที่ 6 สายที่ 6 คือสายนี้นะครับ สายที่ 6 คือสีอะไร สายที่ 6 คือสีบลัสครับ บลัสน่าจะเป็นสีทอง นี่นะครับ สายที่ นับดูก่อนครบเปล่า 2 4 6 โอเคนะครับ สายที่ 6 นะครับ มาเทียบดูแล้ว ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ก็สีสายนี้แหละ สายที่ 6 นะครับ ก็เราจะตั้งไว้แบบนี้นะครับ ให้มันโดนหัวมันนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ยัดลงไปเลยนะครับ แค่นี้นะครับ ยัดลงแค่นี้พอนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วสายต่อไปนะครับ สายต่อไปคู่มือบอกว่าเป็นเรดก็คือสีแดงนะครับ คือสายเส้นนี้ สาย 5 ก็เอาหมุนฝั่งนี้นะครับ เอาร่องหันไปข้างหน้า นะครับ ก็ยัดไปให้แน่นนะครับ โอเค แล้วก็แบล็กก็น่าจะเป็นสีดำเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ เอาร่องนี้นะครับ หันไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็สีกรีน กรีนก็สีเขียว ลองรอไว้ ค่อยๆดันลงไปนะครับ กดให้แน่น ให้แน่นพอนะครับ ไม่ต้องเอาค้อนทุบนะ แล้วก็เปปปลูก สีม่วง นะครับ ก็ ไม่ตรงนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็สีสุดท้ายก็เหลืออันเดียวนะครับ ก็จะเป็นสี เงาเงา นี่แหละ ก็จะเป็นสายที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ยัดลงไป โอเคนะครับ เมื่อได้ครบ แล้วเราก็ มาดูฝั่งนี้ ทีนี้ เมื่อได้ครบแล้วนะครับ ก็จะ ทำการใส่สาย นะครับ ใส่สายเนี่ยคือเราใส่ให้มันม้วนสัก สองรอบนะครับ ม้วนไว้สักสองรอบ มันจะเป็นรูอยู่นะครับ เราก็ไล่สายดูดีๆครับ อันนี้สายที่ 6ผมก็ลืม ไม่ค่อยได้ใส่นานแล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ หมุนมา แล้วก็หมุนมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มา สอดเข้ารูมัน นะครับ หมุนสักสองรอบนะครับ จะประมาณนี้ ครับ ส่วนที่เหลือเราก็ค่อยตัดออก เดี๋ยวค่อยตัด นะครับ เราลองดูก่อนว่า ได้ไหม แต่มันเหลือเยอะอยู่ พยายามดึงสายแบบนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ใส่แบบนี้ ให้มันครบทุกเส้นนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือเราก็ตัดออกนะครับ พันสักรอบสองรอบก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว ครับก็ขอเสริมนิดนึงนะครับ ก็คือเวลาเราใส่สายนะครับ ตั้งแต่สายที่ 6 มาเนี่ย คือเราต้องวนแบบนี้นะครับ วนแบบนี้เพื่อที่จะว่าให้สายเนี่ยมันออกมาด้านหน้านะครับ เหมือนแบบนี้ ให้มันวนนะครับ วนไม่ใช่วนข้างในนะครับ ถ้าวนข้างในเนี่ยสายวันนี้มันจะมาตรงนี้แล้วมันจะมาติดกันตรงนี้นะครับ ให้เราวนข้างนอกแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็วน ให้มันออกไปด้านนอกนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเสร็จยังไงผมจะมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่ให้เสร็จก่อนนะครับ ครับก็โอเคนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สายนี้สายที่ 4นะครับ สายนี้สายที่ 3นะครับ ให้วนแบบนี้นะครับ วนออกมาประมาณนี้ เนาะ วน วน เพื่อที่ว่าจะได้สายเนี่ยมันจะได้อยู่ข้างบน อันนี้ก็อยู่ข้างบน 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 อันนี้ก็อยู่ข้างบนนะครับ แบบนี้นะครับ และทีนี้การตัดสายเนี่ยผมลองเอา กรรไกรตัดเมื่อกี้เนี่ย เสียคมเลย ตัดไม่ได้นะครับ ไม่เข้าเลย ตัดยากมากนะครับของยี่ห้อนี้ ให้ใช้ครีมตัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนยาวเหลือเดี๋ยวเราไปตัดทีหลัง นะครับ นะครับตัดยากมากนะครับ เดี๋ยวยังไงผมขอจบวิดีโอประมาณนี้นะครับสำหรับการ เปลี่ยน สายกีตาร์นะครับ ของ ยี่ห้อนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นของแท้หรือของปลอมนะครับ แต่ผมดูแล้วเขาว่ามันให้ดูจุดตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ ให้ดู ระยะห่างของ สีดำๆกับขอบตรงเนี้ยนะครับด้านบนเนี่ย มันจะเหลือไว้นิดหนึ่งนะครับ แนะนำนะครับร้านนี้ ขายของ 240 บาทนะครับ ของยี่ห้อนี้ นะครับ อยู่ตรงในซอย หน้าโลตัสบ่อวินนะครับ ไป หน้า โรบินสันบ่อวินนะครับ สำหรับใครที่อยู่แถวบ่อวินนะครับ ก็ลองถามไปถึงหน้า โรบินสันนะครับ ถามคนแถวนั้นก็ได้ นะครับ ว่ามีร้านดนตรี เครื่องดนตรี ขายตรงไหนนะครับ โอเคครับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ จะยาวแล้วเนี่ย ขอบคุณมากนะครับที่รับชมวิดีโอ สวัสดีครับ